สวัสดีจ้ะ คลิปนี้พี่จะมาบอกเคล็ดลับและวิธีการ ตอนกิ่ง อินทวาหรือว่าใครๆก็เรียกว่าต้นพุดซ้อนนะจ๊ะว่าทำอย่างไร ให้ ราก งอกไวๆนะจ๊ะ เดี๋ยวเราตามมาดู วิธีการตอนกิ่งและ วัสดุและก็อุปกรณ์ที่พี่ใช้กันค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็เตรียมน้ำ หนึ่งแก้ว แล้วก็ต้นอินทวาหรือต้นพุดซ้อน สำหรับการตอนกิ่งนะจ๊ะ ที่เราจะตอนกิ่ง และ สาม โฟมโอเอซิส สี่ น้ำส้มควันไม้ ห้า ชาม หก กรรไกรตัดกิ่ง เจ็ด มีดนะคะ คัตเตอร์สำหรับการตัดโฟมโอเอซิส แปด ช้อนค่ะสำหรับคนส่วนผสม เดี๋ยวเราตามมาดูขั้นตอนของการ ผสม กันจ้ะ พี่จะใช้เอ่อน้ำส้มควันไม้นะคะ ประมาณหนึ่งฝา ผสมลงไปกับน้ำที่พี่เตรียมไว้เต็มแก้วนะคะ ผสมลงไปเลย หลังจากนั้นเราก็คน ให้เข้ากัน นะคะ แล้วพี่ก็จะใช้ โฟมคัตเตอร์ ตัดโฟมโอเอซิสนะคะ ทำไมพี่ถึงใช้โฟมโอเอซิส เพราะว่าพี่จะเปรียบโฟมโอเอซิสเนี่ย เป็นเหมือนดินนะคะ ที่จะใช้อุ้ม อุ้มสารอาหารที่จากเอ่อน้ำส้มควันไม้ เอาไว้สำหรับการเพาะรากกันนะคะ แล้วก็เตรียมไว้ ใส่ในชาม ใส่ในชามที่พี่เตรียมเอาไว้ สำหรับการตอนกิ่งต้นอินทวานะคะ เสร็จแล้วทีนี้ก็ เรามาตอนกิ่งต้นอินทวากันจ้ะ ใบที่ไม่ใช้แล้ว เราก็เด็ดๆทิ้งออกไป เด็ดทิ้งออกไปเลยนะคะ ใบที่ไม่ใช้ เสร็จแล้ว เราก็ใช้กรรไกร ตัดเฉียงค่ะที่ก้าน เสร็จแล้วนะคะ เราก็เติมน้ำที่เราผสมน้ำส้มควันไม้ ลงไปชามที่พี่ใส่ก้อนโอเอซิสแล้วเรียบร้อยนะคะ เอาให้ท่วม เสร็จแล้วเราก็จิ้มกับโฟมโอเอซิสไปเลย ก็เป็นอันเสร็จค่ะ ทำเช่นนี้เนี่ยนะคะ ใช้พี่ทำเช่นนี้เนี่ยนะคะ พี่ใช้เวลาไม่เกินเดือนเลยรากก็งอกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราตามมาดูต้นที่พี่ทำสำเร็จกันนะคะ นี่คือต้นที่พี่ทำสำเร็จแล้ว เราจะเห็นเออแบบว่ารากขาวๆเนี่ยงอกออกมาแล้วนะคะ เนี่ยพี่พี่ทำมาก็ไม่นานมานี้เองเนี่ยค่ะ ที่พี่เริ่มทำที่พี่ทำสำเร็จแล้ว ใครชื่นชอบคลิปพี่ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้พี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ